คุณเคยเสียเวลาปรับความกว้างของตารางให้พอดีกับพื้นที่พิมพ์ข้อความซึ่งถูกจำกัดด้วยขอบเขตข้อความใช่หรือไม่ ถ้าใช่ คลิปวิดีทัศน์นี้สาธิตวิธีการแก้ไขไม่เกิน สิบ คลิก สวัสดีครับ Mister Word Expert วันนี้ผมสาธิตการปรับความกว้างของตารางใน Microsoft Word ให้พอดีอัตโนมัติกับพื้นที่ที่จำกัดด้วยขอบเขตข้อความทางด้านซ้ายและด้านขวา โดยมีจุดประสงค์เพื่อประหยัดพื้นที่พิมพ์ของข้อความและทำให้ขนาดของตารางเนี่ยไม่เกินเส้นขอบเขตข้อความ ขั้นแรกเรามาเลือกตารางซะก่อน ขั้นที่สองก็คลิกขวาเลือก Table Property นะครับ ขั้นที่สามเลือก Option ครับ ขั้นที่สี่ที่ left right กำหนดเป็นศูนย์นะครับ ขั้นที่ห้าคุณก็ตอบโอเค จากนั้นคุณก็สั่ง Auto Fit นะครับโดยการนำ mouse pointer นะครับไปวางไว้ที่เส้นแบ่งคอลัมน์แล้วดับเบิลคลิกหนึ่งทีครับ คุณก็จะเห็นว่าความกว้างของตารางนะครับ มันก็จะไม่ล้นเกินทางด้านขอบเขตทางด้านซ้ายและข้างขวา และพื้นที่ในการพิมพ์ข้อความได้เพิ่มขึ้น หากคลิปวิดีทัศน์นี้เป็นประโยชน์แก่คุณ ขอความร่วมมือกดปุ่มไลค์ ถ้าใช่ขอความร่วมมือแชร์ไปที่สื่อสังคมออนไลน์ที่คุณใช้อยู่เช่น Facebook Twitter Instagram ครับ TikTok ครับ ขอความร่วมมือกดปุ่ม Subscribe และขอความร่วมมือกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนว่ามีคลิปวิดีทัศน์ใหม่ออกมาแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ